สวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะผมอยู่ผมนายชิดาจาก BB STRIKE TV กันอีกแล้ว นะครับผม ก็ไม่รู้ใครเลยนะวันนั้นบอกว่าไม่มีตังค์ซื้อปืนอัดแก๊สแต่สุดท้ายก็สอยปืนอัดแก๊สมาได้กระบอกนึงนะผมโอเควันนี้เราจะมาพูดถึงเจ้าตัว Double bell 721นะครับผม Double bell 721 เป็น ปืนสั้นอัดแก๊สจากค่าย Double bell นะผม ซึ่งก็มาในซีรีส์ของตัว Glock17 นั่นเองนะครับผมโอเควันนี้ผมจะไม่ได้มารีวิวแบบว่ามารีวิวทดสอบยิงอะไรให้ดูนะเพราะว่า หลายช่องก็ทำกันไปแล้วนะเราจะมาพูดถึงตัวของ ข้อดีและข้อเสียของตัว 721 ตัวนี้นะผมว่ามันจะมีข้อดีข้อเสียยังไงเผื่อว่าเป็น ข้อมูลสำหรับการตัดสินใจของผู้ใช้มือใหม่นั่นเองนะครับผมโอเค Double bell 721 หรือ Double bell Glock17 Gen 3 เป็นปืน BB gun ระบบ green gas สัญชาติจีน ที่ถอดแบบมาจากปืน Glock17 Gen 3 ของปืนจริง มีน้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ 760 กรัม ความยาว 185 มิลลิเมตร ความยาวท่อใน 97 มิลลิเมตร ผลิตมาจากซิงค์อลลอยและโพลิเมอร์ ความเร็วกระสุนอยู่ที่ 320 ฟุตต่อวินาที แมกกาซีนบรรจุ 24 นัด ระบบการยิงใช้ระบบ green gas เป็นหลัก โดยสิ่งที่เขาจะให้คุณมาในกล่องหลังจากแกะนั่นก็คือ ตัวปืน แมกกาซีน ลูกสูบสำรอง แส้ทำความสะอาด และกล่องเปล่าสุดเท่นั่นเองนะครับผม หลังจากที่เราสาธยายถึงสรรพคุณของปืนกระบอกนี้กันมามากพอแล้วเราจะมาพูดถึงข้อดีและข้อเสียของปืนกระบอกนี้หลังจากที่ผมได้ลองใช้มาเป็นเวลา1 เดือนกันนะครับผม เริ่มกันด้วยข้อดีกันก่อนเลยนะผมนั่นก็คืออย่างแรกก็คือราคาที่ค่อนข้างเอื้อมถึงได้นะผมด้วยเรทราคาที่ค่อนข้างต่ำกว่าบีบีกัน ปืนสั้นรุ่นเดียวกันในหลายๆยี่ห้อนะผมทำให้เป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะเข้าถึงได้อย่างมากเลยนะครับ รวมถึงอะไหล่ที่ค่อนข้างที่จะหาง่ายพอสมควร ทำให้เวลามีปัญหาเรื่องปืนเสียหรือปืนพังก็ไม่ต้องกังวลเรื่องว่าจะหาอะไรซ่อมไม่ได้นะครับ รวมถึงของแต่งปืนที่มีเกลื่อนท้องตลาดนะผมด้วยความที่เป็นยี่ห้อด้วยความที่เป็นแพลตฟอร์มของ Glock นะครับมันเป็นแพลตฟอร์มยอดนิยมที่คนเล่น BB gun ทุกคนควรจะมีติดบ้านไว้นะครับ ทำให้ปืนกระบอกนี้เป็นปืนที่ค่อนข้างเหมาะสำหรับมือใหม่ด้วยราคาที่เอื้อมถึงได้ และอะไหล่กับของแต่งที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรทำให้มือใหม่ที่กังวลเรื่อง
Okay.
อะไหล่หายากอุปกรณ์หายากหมดกังวลไปได้เลยครับผมเพราะว่ามันมีของแต่งค่อนข้างเยอะพอสมควร ส่วนข้อเสียที่ผมจะพูดต่อจากนี้ เป็นแค่ความเห็นส่วนตัวของผม หากมีข้อมูลที่ขัดแย้งหรือแตกต่างกันก็สามารถพิมพ์ชี้แจงผู้ชมคนอื่นได้ไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ สำหรับข้อเสียข้อแรกนั่นก็คือมีปัญหาเรื่องแก๊สที่ค่อนข้างบ่อยนะครับ โดยเฉพาะแก๊สจากแมกกาซีนนี่นะครับผม โดยจะมีปัญหาเรื่องของวาล์วปล่อยได้ค่อนข้างบ่อยสำหรับยี่ห้อ Double bell ทำให้ผู้เล่นที่ต้องเล่นต้องมี O-ring สำรองตั้งไว้เพื่อที่จะได้ซ่อมในทุกกรณีนะครับผม ส่วนข้อที่2ก็คือสไลด์ติดเวลาปล่อยเบาๆนะ อันนี้ผม ย้ำว่าเป็นความเห็นส่วนตัวล้วนๆนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออื่นจะเป็นแบบเดียวกันไหมแต่ ของผมเวลายิงเวลาปล่อยสไลด์เบาๆและสไลด์มันจะติดดึงลูกสูบไม่สุดนะครับผมเขาเรียกว่ามันดันกลับเข้าไปไม่สุดนั่นเองนะครับผม ส่วนความแม่นยำของปืนนี้ค่อนข้างที่จะโคลงเคลงเมื่อยิงระยะไกลขึ้นไปนะครับผม ส่วนระยะใกล้นี่ไม่มีปัญหาหวังผลได้แบบ 100% เลยนะครับผม แต่เมื่อระยะเริ่มไกลออกไปจะทำให้ลูกกระสุนเริ่มปีไปตามเป็นเรื่องปกติของปืนอัดแก๊สทั่วๆไปนั่นเองนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับรีวิวของปืนนะครับผมอาจจะสั้นหรือ ไม่กระชับยังไงก็ต้องขออภัยมาในที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมนายเชียร์แท็ก BB STRIKE TV ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผม ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
月明かりふんわり落ちてくる夜はあなたのことばかり考えても考えても尽きることもなく。